โอเค ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Little Nightmares ภาคที่1นะ ก็มันมีช่วงที่เคยแจกฟรีใน Steam ก็ ยังไม่เคยเล่นมาก่อนก็จะมาเล่นกันเถอะ เล่นกันแหละ มา อะไรเอ่ย อย่างว่า อุ๊ ตื่น <coughs> โอเค เกมเพลงนี้ก็ น่าจะเป็นตัวเกมที่น่าจะเล่นง่ายอยู่นะ เราเกิดมาเป็นไอหัวเหลือง ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน อะไรวะเนี่ย เคยดูภาค2นะ แต่ภาค1ไม่เคยดูไม่เคยเล่นก็ มาเล่นลองเล่นกันดู โอเค โอเค ม็อบ มืดจังเลย ในเรื่องเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เกมนี้ เห็นภาค2เขาเล่นก็เดินตามทางแบบนี้แหละ เฮ้ย ภาค1นี่เปิดประสบการณ์ใหม่ บอกเลย โอ้โห โซ่ใหญ่ มันเป็นเรือ แต่ก็ไม่น่าใช่ อันนี้อะไร ตุ๊กตา เอามาทำไม อุ้ย เพื่อ ไม่น่ามีอะไรเนาะ ไป เอาจริงๆนะ ผมอะเคยเล่นอยู่นิดนึง แต่มาไม่ถึงตอนนี้หรอก เคยเล่นอยู่นิดนึงแล้วก็ออกก่อนตอนช่วงที่มันแจก แรกๆเลย นะ ตอนนั้น ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ เข้ามาปุ๊บแป๊บเดียว แล้วก็ออก อันนี้มาเล่นแบบจริงๆจังๆกันเลยดีกว่า ช่วงนี้เป็นร้อนไหนซะด้วย อะไร เฮ้ย มีเท้าคน อ๋อ ปีนได้ เฮ้ย เดี๋ยวข้างล่างไม่สำรวจเลย อุ๊ย ไม่ตายนะ มีอะไรไหม เฮ้ย มีรู รูอะไรวะ เข้าไปดูสิ รูอะไรเอ่ย จุด ทำมันทำไมวะ ฮะเดินตามเราเหรอ ไปนั่นก็ไปด้วยกันปะ มาด้วยกันไหม ทำไมมา ทำมันทำไมวะ โอ้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอ๋อน้ำเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยตัวอะไรวะน่ะ มองไม่เห็นทางจุดไฟก่อน อะไรวะน่ะ เฮ้ย มีอะไรให้กดก็กดไปให้หมด เอ๊ะเดี๋ยวกลับ จุดไฟก่อน จุดทำไมไม่รู้จุดไว้ก่อน เฮ้ย เอาแล้วไง อะไรทำไงต่อ เฮ้ยตัวอะไรจุดโอ้ย โอ้โห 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 วิ่งครับไม่สนอะไรแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย กูรอด ไปไงอะ เฮ้ย เฮ้ยไปไงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้ายกโอ้ย อ่ะตาย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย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 โอ้วะโอ้จ้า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  ไม่ได้แอมกูล็อกผักเลย แหมลืมคลิกลืมผักเอ้ยไม่ต้องเปิดไฟแล้วมั้ง เฮ้ย จุดไฟก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไฟไม่ได้จุดใหม่ อะไรดำๆวะอ๋อ เฮ้ย อีหนูหมวก กูก็หมวกนี่หว่า ไปทางไหนก็ไม่รู้ ทางนี้ เฮ้ย ประตูปิด ตามทางไปก่อน อย่าตกนะมึง อย่าตกนะเว้ย โอเค เอ้ยเดี๋ยวเปิด โอเคเข้าใจละ ไป สไลด์ ทัน เอ๊ะอะไรเอ่ยเปิดเลย เปิดได้แค่นั้นน่ะ เฮ้ย วับปั๊บ อะไรวะ ตัวอะไรลากอะไรมันนะ เฮ้ย ไป ปึ๊บ เดี๋ยวก่อน จุดก่อน จุดทำไมไม่รู้จุดไว้ก่อน โอเคคงไปไม่ได้แล้ว เราทำไงอ่ะ โอเค อึ๊บ เฮ้ย ปิดไฟแล้ว เสียงนาฬิกาจับเวลารีบไป รีบไปเอาเราไปจุดไฟแช็กทำไมนี้ เฮ้ย ไปไหนยังไม่รู้เลย โอ้ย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  ตกใจหมด ไฟฟ้ากลับมา คงต้องไปดับไฟ เมื่อกี้เห็นช่องอยู่ ว่าแล้วต้องได้ใช้ อึ๊บ เฮ้ยอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ช่องนี้ ปีนขึ้นอึ๊บ ไป ยาวยาวยาวตรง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  เร็ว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  ไม่รู้ชนมั่วไปก่อน ไม่เคลียร์ทางอะไรเลย อีกนิดนึงถึงแล้ว โอเค เฮ้ย ไอประตูนี้เข้าได้สักบานไหมเนี่ย ไม่น่าได้ ฮะ อะไร <coughs> เฮ้ย อุ้ยโอเค รอด จุดไฟ เซฟป่ะวะ ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้เห็นมีตัวอะไรฝั่งนู้นด้วย ไปดูหน่อย นี่ไง เป็นไรหนู อ่ะเดี๋ยวจุดไฟให้ เอ้าบั๊กอะไรเนี่ย จุดไฟแล้วขอก่อนหน่อย ไปแค่นี้แหละ <laughs> ปึ๊บ ขึ้นชั้นบนละ เหมือนจะได้เจอกับอะไรสักอย่าง ไอตัวนั้นเปล่าวะ ไปทางนี้ไปได้ กูไปฝั่งนู้นอุ้ย มันยังไม่ให้ไป ขอไปดูฝั่งนู้นก่อน ว้าว อุ้ย มีรอยมือเล็กๆมีลูกตา ไม่รู้คืออะไร โอเคนั่นก็มีทางเดียวแหละที่ต้องไป จะอ๋อ มันมีแบ่ง chapter ไหมวะ น่าจะมีอะมั้ง เฮ้ยเฮ้ยอะไร ตัวอะไรวะน่ะ เด็ก อย่ามองแล้วเว้ยอย่ามองมาข้างล่างแล้วเว้ย ไปละ อุ้ยอุ้ย อุ้ยขอหาไม่ได้ มีตัวเดียว แค่นี้ก็สวยเลยครับ ตรงนั้นมีรอยมือ ไอ้ตรงนี้มีที่ปีนปีนไว้ก่อนไม่รู้ปีนทำไม เฮ้ย มืด ขอจุดไฟหน่อย คิดว่าจะตกแล้วนะเมื่อกี้ ปึ๊บ อะไรเป็นไรวะ เอ้า ปวดท้องหิว หรืออะไร อ๋อ วิ่งไม่ได้ โอ้ย ทำอะไรไม่ได้ อะไร คนข้างในโอ้ยโยนอาหารมาให้ หิวพอดีกินเลยแล้วกัน หิวไม่มีแรง โอเค ต้องไปขอบคุณเขาไหมเนี่ย อ๋อนึกว่าเชื่อมห้องเดียวกันขอโทษ มีกระแสไฟ มีทางให้ปีนทางนี้ ทางลงเฮ้ย นี่ อุ้ย โอเคไป จุดไฟก่อน ถึงบ่วะ ไม่รู้ไม่ลองไม่ลองไม่รู้พูดผิด โอเคปีน ตรงนี้แน่นอน โอเค แล้วไงต่อ ไปอย่างนี้ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยตายไหมน่ะโอ้คิดว่าตาย เอาไป อึ๊บ เออไม่ขึ้น อันนี้อ่ะ ทำไม เดี๋ยวอันหนึ่งยังไม่ได้สับเลยขอดูรอบนึงนี่ ขอสับอีกรอบนึง เพื่อความแน่ใจ มันสับได้ แล้วก็ แบบนี้ แน่นอนย่ะ เอามาบักอะไร เอาขึ้นสิ อีหนูเอ้ย เฮ้ย โอเค ไฟฟ้า อ้าวติด ไปไงวะ อันนี้เปิดได้ เฮ้ย อันเนี้ย โอเค ไฟดับ แน่นอนมาทางนี้แน่นอน นั้นที่นี่ที่ไหน ไม่รู้ อ้าว เดี๋ยวช่วยเองอีหนู อ้าวไปไหนอีกอะ มีทางเดียวไหมลง เฮ้ย จับเชือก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  <laughs> ไอ้เหี้ยเอาไปจับเชือกให้ อีลอม เอานึกว่าตาย ตกไปที่ไหนนี่ ว้าว มือเยี่ยวอ่ะ อะชัว อะเถือ ไม่ได้แดกกูหรอก อันนี้เปิดขยับได้ ไอ้พวกนี้ขยับได้ ทำไม โอเค มีรถเข็น อัตโนมัติ แบบนี้แน่นอน เฮ้ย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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงขอไปละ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 บ๊ายบายกูโอ้ยเอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกนิดนึงขอล้มหน่อย ตาย <laughs> เฮ้ย นึกว่าไปได้เลย ลืมมองทางเอาไหม เอ้าเกิดที่ไหนนี่ เรือชัวร์เลยที่เนี่ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอ้ย เกือบ แล้วมึง ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเกิดมาขาสั้นก็เงี้ย อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอีกว้าว <laughs> ไอ้เหี้ย กระโดดลงไปเฉยเลย แขนไปถึงโอ้โหเกิดนี่ โอเค ไปส่องรถเข็นเร็ว โอเค ไป ไอ้นี่จะขยับหากันต้องวิ่งละวิ่ง วิ่ง วิ่งโอเคสวย กูว่าไม่ใช่ละไม่สวยละไอ้เหี้ยเอ้ยอีนิดดิ เอ้ย เกือบ เฮ้ย จุดไฟก่อนเปิดไฟดูมีอะไรไหม ไม่น่ามีอะไรนะ ว้า เหมือนจะจบ chapter แล้วนะ หรือเปล่าวะ ไม่รู้ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะค่อยไปต่อกันในคลิปหน้า โอเค ไปเจอกัน